อาโลอาโลอาโล สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับผม ในวันนี้เราได้ทำการเสริมผู้เล่นเข้าสู่ทีมได้แก่ เลนาโต ซานเชสนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นจากทีมปารีสแซงต์แชร์แมงแห่งศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ และทีมชาติโปรตุเกส เลนาโต ซานเชสนั้นมีค่า OVR อยู่ที่ 133 นะครับ รวมการ train แล้ว 30 มีความถนัดเท้าซ้าย 5 เท้าขวา 5 นะครับ มีค่า skill move อยู่ 4 ดาว มีคุณสมบัติการเร็วการวิ่งอยู่ที่ 138 ความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 139 การทำประตู 116 และพลังยิง 142 การยิงลูกไกล 147 การควบคุมตำแหน่ง 124 การส่งลูกใกล้ 172 การส่งลูกไกล 153 การมอง 176 การเปิดบอลสะ137 เส้นโค้ง 136 ฟรีคิก 106 การควบคุมบอล 141 ปฏิกิริยา 160 เรนาโต ซานเชส มีสมบัติคือความสูง1เมตร76 น้ำหนัก 70 กิโลกรัม มีความขยันในการบุกสูง มีความขยันในการตั้งรับสูง มีคุณสมบัติบาดเจ็บง่าย คุณสมบัติเหนือชั้น คุณสมบัติยิงจากประตูจากที่ไกล เลี้ยงเร็ว และยิงซ้ายไกล มี skill boost คือการมอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ